นายเทพไท เสนพงศ์อดีตสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์หลายสมัยโพสต์ข้อความผ่าน Facebook ว่าเสียดายคุณนิพิฏฐ์ที่ต้องจากกันไปผมเห็นข่าวของคุณนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติจะลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ในสื่อหลายฉบับแล้วไม่รู้สึกแปลกใจกับข่าวนี้เลยเพราะได้พูดคุยปรับทุกข์ทางการเมืองกับคุณนิพิฏฐ์มาโดยตลอด ก่อนหน้านี้คุณนิพิฏฐ์ก็โทรมาพูดคุยกับผมว่าได้ตัดสินใจอย่างเด็ดขาดแล้วที่จะลาออกจากพรรคประชาธิปัตย์เพื่อไปร่วมงานกับกลุ่มการเมืองใหม่เพื่อจะจัดตั้งเป็นพรรคการเมืองต่อไปได้ถามสาเหตุถึงการตัดสินใจลาออกจากพรรคเพราะคุณนิพิฏฐ์เป็นสมาชิกเก่าแก่ที่อยู่กับพรรคมาเป็นเวลา สามสิบ ปีมากกว่าตัวผมเสียอีกการตัดสินใจทิ้งพรรคไม่ใช่การตัดสินใจง่ายๆต้องมีเหตุผลที่สำคัญมาก คำตอบก็คือพรรคไม่ให้เกียรติกับท่านในฐานะสมาชิกอาวุโสและไม่ได้ดูแลเพื่อนอดีตสสของพรรคที่สอบตกในครั้งการเลือกตั้งที่ผ่านมาเลยทำให้ท่านหดหู่ใจเพราะไม่สามารถที่จะช่วยเหลือเพื่อนอดีตสสที่ท่านเคยดูแลรับผิดชอบสมัยท่านเป็นรองหัวหน้าพรรคภาคใต้ คุณนิพิฏฐ์ได้บอกว่าที่โทรมาพูดคุยกับผมเพื่อบอกกล่าวความในใจก่อนที่จะไปอำลาท่านอภิสิทธิ์และท่านชวนต่อไป นายเทพไท เสนพงศ์ระบุอีกว่าผมรู้สึกเสียดายที่พรรคประชาธิปัตย์ต้องสูญเสียสมาชิกคนสำคัญไปอีกคนหนึ่งเพราะคุณนิพิฏฐ์คือสสของพรรคที่สู้ในสภาผู้แทนราษฎรได้อย่างดุเดือดอภิปรายได้อย่างแหลมคมคนหนึ่งสภาชุดนี้ขาดคุณนิพิฏฐ์ไปก็ทำให้ขาดสีสันทางการเมืองไปพอสมควรสุดท้ายคุณนิพิฏฐ์ได้บอกผมว่าถ้าหากพรรคไม่ให้ความสำคัญก็ยินดีชวนไปร่วมงานกับท่านได้ซึ่งผมได้ตอบตรงไปตรงมาว่าแม้ผมจะเป็นเสียงข้างน้อยในพรรคประชาธิปัตย์ความเห็นหรือเสนอแนะของผมไม่มีน้ำหนักไม่มีความหมายและไม่มีใครให้ความสำคัญหรือนำไปเป็นแนวทางในการปฏิบัติเลยก็ตามแต่ผมเคารพวิถีทางประชาธิปไตยภายในพรรคถ้าเสียงข้างมากในพรรคมีมติออกมาเช่นไรผมก็ยอมรับมตินั้นแต่ยืนยันว่าสิ่งที่ผมแสดงความคิดเห็นทั้งหมดตั้งอยู่บนจุดยืนและอุดมการณ์ของพรรคประชาธิปัตย์ทั้งสิ้นผมได้นำเอาอุดมการณ์ของพรรคเป็นเกราะป้องกันตัวเองเพื่อไม่ให้ใครมาตำหนิหรือกล่าวหาผมได้ว่าทรยศต่ออุดมการณ์ของพรรคได้คนที่ละเมิดอุดมการณ์ของพรรคต่างหากที่ควรจะได้รับการตำหนิและการประณามจากสมาชิกพรรคมากกว่า ผมขอยืนยันอีกครั้งหนึ่งว่าผมเกิดทางการเมืองกับพรรคประชาธิปัตย์จะอยู่กับพรรคประชาธิปัตย์และพรรคประชาธิปัตย์คือพรรคสุดท้ายของผมนายเทพไท เสนพงศ์ระบุในตอนท้าย
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดติดตามและสมัครสมาชิก YouTube มติชนทีวี เพียงแค่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ